C'est quoi ces mouches? C'est possible.
โอ้
อุ้ย
Oh punaise.
ไม่เห็นผม ไม่รู้
Ça va pas, chérie, ou quoi?
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
ตดปูดเลย
Chérie, oh petite.
ตดปูดเลย อืมผมจะขี้แล้วเหรอ
You do like this and after you say it's Tristan, ça va pas.
ฮะ
แม่ตดแล้วแม่ไปบอกว่าต้องเป็นคนตดไม่ใช่แม่ตด
แม่ตดที่ไหนละน้อง โอ้ยไอ้นี่นี่
แม่รับจบทุกอย่างผมรู้เลย
อ่า ไอ้ขี้ไอ้ขี้เออมาว่านะ
ไม่ได้ว่าแต่พ่อเขาบอกว่าไปใส่ร้ายพี่ ไทเกอร์
<laughs> อะไรอะไรก็โทษแม่หมด
แม่รับจบแม่รับจบ
แม่รับหมดทุกอย่าง
แม่ก็มีหัวใจนะ
ยอมทุกอย่า ง
อ่ะแม่
Tristan, oublie pas de dire que c'est maman. Hein.
อือหือป๊าป๊าตดเถอะ
อ๋อนี่ไงตดแล้วนะ
อืม
Moi, jamais.
นี่ไงสองขานี่ไง
บีบได้ไหมเนี่ย
ฮะ
บีบได้ไหมเนี่ย
โอ้ยบีบแล้วแม่ตบหัวเองเลยเนี่ย
เอ๊ะ น้องขี้เต็มเพื่อนเลยนะ
น้องวันนี้ยังไม่ได้ขี้เลย ไอ้ขี้
เออนี่เล่นเองเลย
อืม ปล่อยน้องเล่น ให้น้องเล่นคนเดียว
โตแล้ว
อ่า น้องเล่นคนเดียว
หัวมันเริ่มเลย หัวใหญ่ หัวใหญ่กว่าตัว
อ๋อก็เป็นเรื่องปกติ
บ่นอะไรเออ
ดีนะน้อง ไม่งอแงหลังฉีดยามา ดีแล้ว เขากำลังเรียนรู้เห็นไหมนะ กำลังเล่น เล่นคนเดียวเลย <laughs> อืมอืมหมุนใหญ่เลยตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง
ลายตาเดี๋ยวก็หลับนอนเดี๋ยวก็เออหลับ
Oh. Oh.
เล่นอยู่คนเดียว
รอหายใจด้วย อืมอืม
น้องเขาขยับขาอย่างเงี้ยน้องจะได้ไม่เจ็บ จะได้ไม่ปวด <laughs> เล่นใหญ่เลย ชอบนะน่ะ น้องจับได้ไหมลูก อืม อ๋อหมุนติ้วติ้วเลย เอ้ย เอ้ย
มีเขาเหมือนละครั้งเปร่ง